อดีตอันหอมหวาน วันวานอันแสนสุข เส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ ของเหล่าเรือจ้างผู้ยิ่งใหญ่
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
นายเทวา ทาทอง เกิดเมื่อวันที่ 26 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2507 ประวัติรับราชการ บรรจุรับราชการวันที่ 3 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2542 ณ โรงเรียนบ้านสร้างหอม สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอบุณฑริก สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 1 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2545 ได้รับการเลื่อนวิทยฐานะ อาจารย์ 1 ระดับ 4 วันที่ 2 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2545 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 4 ณ โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 2 สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอสิรินธร สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี นายเทวา ทาทอง สมรสกับนางจันทิพย์ ทาทอง มีบุตรสาว1คน นางสาวนันทพร ทาทอง ผลงานที่ภาคภูมิใจ การแข่งขันตอบปัญหาสุขภาพ ผลการแข่งขันระดับดีเยี่ยมการแข่งขันระดับกลุ่มอำเภอและระดับเขตพื้นที่การศึกษา ความภาคภูมิใจในอาชีพครู ข้าราชการครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี การเป็นครูไม่ได้สอนเรื่องวิชาการเพียงแต่อย่างเดียว แต่ยังเป็นการสอนทักษะชีวิต การสอนวินัย ความอดทน และการปลูกฝังคุณธรรม อาชีพครูเป็นอาชีพที่สร้างคนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ ก้าวเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ทุกความสำเร็จของลูกศิษย์คือรางวัลอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้เส้นทางครู 60 ปี เต็มไปด้วยความหมาย แม้กาลเวลาจะนำพามาถึงวันเกษียณ แต่หัวใจของครูจะไม่มีวันเกษียณ
ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน